สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ 1 คันนะครับ Honda City เครื่อง 1,500 ออโต้ปี 2009 ครับ เป็นรถมือเดียวผ่อน 3,900 โดยประมาณผ่อน 5 ปีนะครับ 159,000 บาทนะครับ คันนี้แม็กใหม่ยางใหม่ใส่มาให้เรียบร้อย สีสวยเงางามเงาฉ่ำไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ราคาแสนกลางๆนะครับ 159,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นตัวรองTop ปี 2009 นะครับ รถจดปี 2010 ครับ ภายในเบาะหนังระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสะอาดมากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ สีเทาดำนะครับ คันนี้สีเทาดำ โดยรวมได้สวยได้สภาพนะครับ เอาไปใช้งานแน่นอนเลยครับ รุ่นนี้ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย Honda City นะครับ อะไหล่หาง่ายใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ เครื่อง 1,500 กินน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับ สนใจโทรเจรจามาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรี ใครสนใจนะครับ คลิกเลยครับไลน์ได้ติดต่อได้นะครับ โทรมาได้เลยครับ ผ่อนก็ชิวๆนะครับ เน้นหาเอาไปอำนวยความสะดวกเดินทางนะครับ ผ่อน 3,900 โดยประมาณ เครดิตดีออกรถ0บาทได้ครับ และก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ที่บ้าน หรือที่ทำงานตามลูกค้าสะดวกนะครับ รุ่นนี้สวยทนใช้ง่ายดูแลสบาย อะไหล่เยอะมากๆนะครับสำหรับ Honda City นะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบ ภายในสวยๆสภาพงามๆแบบนี้นะครับ เบาะหนังสีเบจนะครับที่เรียกกันนะครับ ก็เป็นตัวเลือกเลยนะครับ ใครสนใจเข้าใจอยากได้เอาไปใช้งาน มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีก 1 เดือนตามสเต็ปรถมือ 2 นะครับ เบื้องต้นคัดสวยมาแล้วนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับไกลสบายแน่นอน แล้วก็ช่วงล่างก็ไม่มีดังนะครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนแม็กก็ใหม่นะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ ไม่เคยชนหนักไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นมือเดียวตัวรองTopนะครับ มาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับไว้เลยครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ โทรเจรจามาเลยครับ มาชมเช็คทดลองขับนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราคัดเรียบร้อยนะครับ รับรองว่าไม่มีโกหกหมกเม็ด ไมล์ก็แท้นะครับ ประมาณ 147,000 กิโลเมตรนะครับ รถได้สวยได้สภาพนะครับ ราคาน่าสนใจ 159,000 บาทนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้ครับ เครดิตดีก็ออกรถ0บาทนะครับสำหรับผมเป็นการรีวิวเพื่อการคัดรถสวยๆมาฝากนะครับ เช็คสภาพตรวจสอบมาให้นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ ใครที่สนใจและหารถมือสองนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ผมคัดรถสวยนำเสนอรถอย่างมีคุณภาพนะครับ มีรถมากมายนะครับในโลกออนไลน์ แต่ก็มีไม่กี่ที่นะครับที่ผมนำเสนอเนื่องจากต้องคัด และต้องรู้จักกับคนขายหรือคนที่เก็บงานจริงๆนะครับ ต้องไว้ใจนะครับ ถึงจะนำมาลงช่องให้นะครับ ก็ลองชมได้นะครับ คันนี้สวยมากๆครับ ติดต่อมาได้เลยครับ คัดเช็คมาเรียบร้อยนะครับ เราซื้อรถบ้านนะครับ ไม่ได้ซื้อรถลานประมูลนะครับ ไม่ได้ซื้อรถลานประมูล เน้นหารถบ้านรถจากเจ้าของนะครับ มาชมได้มาเช็คได้ แล้วก็ไม่รับซื้อรถอุบัติเหตุมาเก็บ